เคาะใส่เกสรตัวเมียนะครับท่านผู้ชม เกสรตัวเมียนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมานำเสนอการผสมเกสรด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านก็ สามารถทำได้เลยนะครับท่านผู้ชม เกสรตัวเมียจันนี้นะครับท่านผู้ชม พร้อมเต็มที่นะครับ ที่จะผสมนะครับปากเกสรก็ เปิดแล้วนะครับพร้อมที่จะรับรองเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เราก็จะมาผสมกันแบบง่ายๆนะครับ เมื่อเราได้เกสรตัวผู้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ ละอองเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ที่มันร่วงอยู่ด้านในของ ก้านจั่นตัวผู้นะครับคล้ายๆกับ เป็น แป้งนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆแป้ง เราก็จะตัดเอา เส้นเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ประมาณสักสามเส้นนะครับก็พอนะครับ นี่ครับละออง ติดอยู่ที่มือผมเนี่ยครับเป็นละอองเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชม เราก็ การเคาะใส่เกสรตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เอาเกสรตัวผู้นี่นะครับ ที่เราตัดมาสามเส้นนี้นะครับ เราก็เอาไว้ด้านในนะครับท่านผู้ชม ด้านในระหว่าง เกสรตัวเมียนะครับ เอาเชือกรัดไว้นิดหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม การผสมเกสรแบบ ง่ายๆสุดๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำได้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการผสมเกสรแบบ ง่ายๆนะครับชม ท่านผู้ชมก็ทำได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ